ว่าวันนี้ทุกวันนี้ อ่ะยกที่สองครับผม
อาจารย์นัทครับยกที่สอง นี
เสียงปรบมือ่ให้กับอาจารย์แนทหน่อยครับผม
นะครับ
โอ้ หุ่นสวยเหมือนกันครับเพิ่มยกที่สองขึ้นมา กรรมการสับมือชก กติกายังเหมือนเดิม ลุยกันต่อยกที่สองครับ
สามยกเท่านั้นนะครับสามยกเท่านั้น
มนุษย์ต่างดาวย่องย่องเข้าไป ให้คำตอบยังไงกับเกรียนดาว แม่
เตะขวา โดนบังไว้นะครับนี่พยักหน้านะครับพยักหน้า
ให้ฉายาเหมือนลูกพี่ได้ไหมนี่
ซ้ายขวา
ขวาอันธพาลหรือเปล่านี่ ขวาอันธพาลหรือเปล่า
เอาโดนจับขาแล้วก็เกรียนดาวก็ใส่หมัดไปหนึ่งดอกนะครับ
ขวาอันธพาลเหมือนลูกพี่หรือเปล่า มนุษย์ต่างดาวหมัดขวาไป
อ้าวโดนหมัดไปแล้ว
มนุษย์ต่างดาวสู้
เอา เอาเกรียนดาวก็ไม่ถอยนะครับนี่
มนุษย์ต่างดาวเตะขวาไป
จับได้ล้มลงไป ไม่ย่านไม่ย่าน
ยังอยู่กันที่กลางสนามครับ สุกได้ในเล่า อยู่ที่ยกที่สอง เกรียนดาวยังคุมเชิงอยู่มนุษย์ต่างดาวไม่สนอะไรครับเดินเข้าไปหาอย่างเดียว
โดนยับซ้ายของเกรียนดาวไปแล้วเตะวืด ยับซ้ายไปหมัดซ้ายตุ้ยท้องไป
โอ้ตุยท้องลูกนี้
ยับซ้ายไปอีกหนึ่งทีเตะขวาโดนบังบังได้ครับบังได้แต่สวนไม่ได้นะ
ตบ เขาเรียกว่า
เกรียนดาวยังขยับหาอยู่โอ้ยไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว
มัด
โอ้ยสองดาวนะ
ใครจะถึงดวงดาวแล้วครับวันนี้ต้องมาลุ้นกันที่ยกสามด้วย
เตะซ้าย เตะขวาเอาเป็นไงโอ้ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอ้เป็นนักมวยอารมณ์ดีทั้งสองท่านนะ
ยิ้มนะครับนะ ทั้งคู่นี่เคยกินข้าวด้วยกันมาแล้วนะครับนะ
กินข้าวด้วยกันมาแล้ว
จะต่อยกันมาแล้วทีหนึ่งนะครับ
มนุษย์ต่างดาวย่องเข้าไปยังโดนฮุกซ้ายของเกียนดาวอยู่เกียนดาวฮุกซ้ายแล้วถอยออกมาเกียนดาวเย็บซ้ายไว้
ซ้าย อย่าลืมว่าหมัดก็มีคะแนนนะครับ
หมัดก็มีคะแนนนะครับผม
มนุษย์ต่างดาวว่าไง
มนุษย์ต่างดาวว่าไงมนุษย์ต่างดาวเข้ามา
ขยับเข้าหาโดนซ้ายไปหนึ่งดอก
ตบมองฟังลำ
โดนซ้ายของเกรียนดาวไปโดนซ้ายของเกรียนดาวไปหงายเงือบสองดอกนี่
หมัดขวาของมนุษย์ต่างดาวเข้าไปแหม่
เอ้ยเอ้ยอย่าเผลอเข่านะ ไอ้เกรียนดาวอย่าเผลอเข่าขึ้นนะ
ทางด้านมนุษย์ต่างดาวสืบเท้าเข้าไป
ถีบ
เกรียนดาวยังเฉยอยู่ครับยังคุมเชิงอยู่ เกรียนดาวเย็บซ้ายเข้าไป ทางพี่เลี้ยงเตะซ้ายเข้าไปมนุษย์ต่างดาวต่อยขวา
โดนขวาไปสองหมัด
ต่อยขวาไปสามดอกต่อยซ้ายต่อยขวา
โดนขวาไป
โอ้โหต่อยขวาเข้าไปแม่ทางเกียนดาวแม่ล็อกไว้อยู่กรรมการแยกออกมากลางเวที โอ้โห สู้คือสิอารมณ์ดีแท้นักมวยนี่
เอา
เอ้า
แลกหมัดซ้ายขวา
เป็นยังไง เจอหมัดขวาเข้าไป ติดมองฟังลำย่างเข้าไป
เอาตอนนี้มนุษย์ต่างดาวก็ใช้หมัดนะครับ
เย็บซ้ายเข้าไป ต่อยเข้าไปเบิดยกแล้วเบิดยกแล้ว
หมดยกที่สองเดี๋ยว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 
โอ้
เดี๋ยวมนุษย์ต่างดาว
อายิ้มยิ้มจากกัน
มีอารมณ์
แม่อารมณ์ดียังอารมณ์ดีอยู่ทั้งสองฝ่ายนะครับ
แหม
ยังอารมณ์ดีอยู่นะครับผม
ยังยิ้มได้อยู่นะครับมนุษย์ต่างดาว
ทางทีมงาน PK ก็ยังยิ้มได้อยู่นะครับ
วันฉลอง ปลาร้าแซ่บเวอร์ครับวันฉลองในวันนี้
ต้องบอกว่าวันนี้ฝนฟ้าอากาศ ไม่ใช่ปัญหาครับ
ไม่ใช่อุปสรรค ฝนเราก็ไม่กลัวนะครับฝนก็ไม่กลัวแดดก็ไม่กลัวใครก็ไม่กลัวทั้งนั้นครับในนี้ครับผมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเรื่องฝนพูดเรื่องฝน
เอาเอาซ้ำหนังก่อน ต้องขอบคุณทางบ้านด้วยนะครับผมวันนี้
อาการรัชกรนะครับนะดาราพันธ์นะครับ
ครับ ขอบคุณพี่น้องทางบ้านด้วย ที่เข้ามารับชม เดี๋ยวจะมีแมตช์อย่างนี้อีกเรื่อยๆนะครับผมยอดชมตอนนี้
เดี๋ยว
สามหมื่นห้าพัน คน
ครับผม
แม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับ
วันฉลองต้องเอายาดมให้กับลูกน้องแล้วนะครับนะ
ต้องบอกว่ายกนี้ยกสุดท้ายนะครับผมวันฉลองจะปรับเกณฑ์ยังไงทางด้านเกียนดาวจะปรับเกณฑ์ยังไงมา
วันนี้แชมป์โลกนะครับเด่นเก้าแสน มาเป็นพี่เลี้ยงให้กับเกรียนดาวด้วยนะครับวันนี้
นักมวยทั้งสองท่านนี้อารมณ์ดีแล้วครับแม่
ทีมงาน PK บอกว่า ให้ต่อยหมัดนะครับ
จะขึ้นยกที่สามนะครับผมยังอยู่กับคนสวยคนเดิม ลุยกันต่อยกที่สามครับ กับ ครูนัทเกศสลินละครับแม่สาวสวยนะครับ ประจำทีมงานสอสมานกาเมนครับผม แม่ ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะครับครูนัทของเรา
สวยไม่ส่างนะครับ <laughs> สวยยันสว่างนะครับ
ครับผม เอาละครับเปิดตัวมายกที่สามพี่เลี้ยงลงครับ พี่เลี้ยงลงนะครับ ยกสุดท้ายนะครับ เอากอดกันก่อนนะครับหอมแก้มกันไปทีหนึ่งแม่
กอดอีกแล้วกอดอีกแล้วกอดทุกยกเลย มนุษย์ต่างดาวมีคำสั่งว่าวันฉลองบอกว่าให้สาวหมัดอย่างเดียว
วันฉลองบอกให้เดินใส่อย่างเดียวแล้วครับทางเกรียนดาวยังคุมเชิงอยู่แล้วกัน มนุษย์ต่างดาวต่อยหมัดเข้าไปต่อยยังสู้หมัด
เออด้วยความโมโห
แทงเข่าต่อย
ด้วยความโมโหมนุษย์ต่างดาวมัด
เกรียนดาวว่าไง
เอาโดนซ้ายขวาของเกรียนดาว
เกรียนดาวว่าไง
โดนซ้ายไปหนึ่งดอก
เกรียนดาวว่าไงเกรียนดาวว่าไง
ขวาไปหนึ่งดอก เดินขวาไปขวาไปเอาดิเอาดิ
มึงมามาสู่กันมาสู่กันสู่
เอาดิเอาดิเอาดิ
มาสู่กันมาสู่กัน
เอาดิ
มาพม่า
เอาดิ เออเอาดิ
มา พี่น้องทางเมียนมา
เอาดิ เอาดิ
เมียนมากับไทยเมียนมากับไทย
เอาดิ เอาดิ
เรามาสู้กัน แหม ยังไม่พอนะครับยังไม่พอพี่เลี้ยงบอกยังไม่พอครับ
พี่เลี้ยงเด่นเก้าแสนบอกว่าเอาอีกหน่อยอีกหน่อย
เอาอีกครับ อย่าลืมแข้งและหมัดกันแล้วกันนะครับผมทางมนุษย์ต่างดาว
ตอนนี้หมัดเท้าตอนนี้เข่าศอกของ อ้าวโดนหมัดไปอีก มนุษย์ต่างดาวไม่มีไม่มีหมัดโอ้ยไม่มีไม่มีขาแล้วไม่มีเข่านะครับนะ โดนยับซ้ายอ้าวโดนสวน นี่มาแลกกันสวนขวา
ต้องบอกว่ากองปีกำลังเชิดเลย
มาแลกกันซ้าย
มนุษย์ต่างดาวเดินเข้าไปลูกนี้
ไอ้ซ้ายไปอีกหนึ่งดอกเอา
ยังเดินอยู่
เอามีเป๋มีเป๋ มีเป๋ด้วย
มนุษย์ต่างดาวว่าไง
เออ
แน่
ว่าไง
ทางเกียนดาวบอกพอพอว่างั้นมนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาวว่าไงมนุษย์ต่างดาวครับ
มีการ มีการกระซิบบอกว่าเอาล่ะกูเจ็บพะนะมา
พี่น้องเขตแดน
เออยัดซ้ายหนึ่งดอก
แม่
ส่งสัญญาณส่งสัญญาณบอกว่าสงบศึกแต่
เกียนดาว อันนี้จิตวิทยาหรือเปล่าครับจิตวิทยาหรือเปล่า
มนุษย์ต่างดาวไม่เอามนุษย์ต่างดาวมาเล่นด้วย
จิตวิทยาหรือเปล่า มนุษย์ต่างดาวไม่เล่นด้วยนะครับ
ไม่เล่นด้วยไม่ยอมสงบศึกโดนซ้ายไปหนึ่งดอก
มนุษย์ต่างดาวเข้าไป มนุษย์ต่างดาว ลืมแข้งหรือเปล่ามนุษย์ต่างดาวลืมแข้งกับเข่าหรือเปล่า
ไม่มีเข่าแล้ว
มนุษย์ต่างดาวลืมแข้งกับเข่าหรือเปล่าครับ
เอ้าโดนขวาไปหนึ่งดอก
มนุษย์ต่างดาวเดินใส่กองปีเชิดไปยกสามครับ
ท้ายเกมนะท้ายเกมนะท้ายเกมแล้วนะครับ
มนุษย์ต่างดาวว่าไง ลุยหรือเปล่าลุยหรือเปล่าครับ เสียงสั่งจากพม่า <laughs> ต้องบอกว่ากองเชียร์แต่ละคนแต่ละทีมนะครับ หมดยกที่สามยกสุดท้ายครับแม่เป็นภาพที่น่ารักมากนะครับของทางเกรียนดาวนะครับ ของทางเกรียนดาว
พี่ราชกร
คู่นี้จะประกาศคะแนนนะครับผม เพราะมี เข็มขัด นะครับ รอมาลุ้นว่า ใครจะได้เข็มขัดนี้ไป วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ พี่สายป่านนะครับผมวันนี้
พี่โจพี่โจครับ
มาให้กำลังใจทาง
พี่โจ
มนุษย์ต่างดาวแล้วครับ
พี่โจ PK ครับเรียนเชิญเป็นสักขีพยานหน่อยนะครับเชิญครับพี่ ไป ยังคึกคักอยู่นะครับ
ก็ อยู่ที่เวทีมวยชั่วคราวแล้วครับผมสุขใดไหนเล่า กระประพฤกษ์ครับ เนื่องจากคู่นี้นะครับเป็นการแข่งขัน และมี รางวัลต่างๆมากมายนะครับผมขอให้การตัดสินของกรรมการเป็นที่สิ้นสุดก็แล้วกันนะครับ
นะครับช่วงเวลาสำคัญนะครับ ฟังผลประกาศคะแนนนะครับ กรรมการท่านที่หนึ่ง ให้แดง สิบคะแนน น้ำเงินเก้าคะแนน กรรมการท่านที่สอง
กรรมการ
ต้องขออภัยนะครับนะฮะเมื่อกี้ขออภัยที่ประกาศเป็นยกนะครับ เป็นอันว่านะครับ ประกาศรวมสามยกเลยนะครับ ผลการตัดสิน แดงยี่สิบแปดคะแนน น้ำเงินยี่สิบเก้าคะแนน เป็นอันว่าน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับอ้าว
การประกาศคะแนนของกรรมการคือเป็นที่สิ้นสุดนะครับผม เนื่องจากเรามีรางวัล
แล้วก็ มีข่าวดีนะครับ